สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาทดสอบ เทสระบบน้ำนะครับ ดูดนะครับ วันนี้ดูดจริงครับ เพิ่งต่อระบบเสร็จไปแล้วครับดูดจริง อันนี้น้ำเข้าระบบแล้วนะครับ มาดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ของเรานี่ไม่เกิน15 นาทีนะครับ นี่ เสียงเครื่องไม่ต้องเร่งนะ มันเดินเบาธรรมดานะครับ เดินเบาธรรมดาเลยนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องครับจอดธรรมดา งานลิงก์ท่อสวยๆครับ นิ่มๆครับ แต่น้ำแรง ระบบเฟืองทดนะครับ ไม่ต้องใช้สายพานนะครับ นี่ครับดูดจริงครับ นี่ดูจากบ่อหน้าบ้านเลยนะครับ ดูดจริงผ่านมาแล้ว1 นาทีนะครับ มาดูว่ากี่นาทีจะเต็มนะครับ แต่ของเราไม่เกิน15 นาทีนะครับ เต็ม นี่รถลูกค้ามาจากสอภูทองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ นี่เจ๊มาตรวจงานครับ ตอนนี้เตรียมส่งลูกค้าแล้วนะครับ นี่เจ๊เบิร์กทักทายหน่อยครับ <laughs> เจ๊มาตรวจงานครับ ของเราไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ งานลิงก์ท่อสวยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านรุ่งของเก่ามือสอง หรือว่ารุ่งถังซิ่งในช่อง YouTube นะครับ Facebook รุ่งถังซิ่ง เบอร์โทรศัพท์ 081-4260187 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่นี่ครับหน้าร้านนะครับ อาจจะโล่งหน่อยครับ เคลียร์งานปีใหม่อยู่ครับ ทางร้านเรารับติดตั้งระบบรถน้ำมีสินค้าของเก่ามือสองถังน้ำมันหัวจ่ายนะครับ อยู่กม 59 นะครับ ถนนบางปะอินบางบัวทองนะครับกมกิโลเมตรที่ 59 มาง่ายครับ ติดถนนใหญ่เลยครับเนี่ยถนนครับ ถนนใหญ่เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 081-4260187 นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ เราติดตั้งระบบรถน้ำใช้เวลาไม่เกิน 20 วันนะครับ มาพร้อมกันก็ทำคู่กันได้เลยนี่ทำคู่กันแค่ 18 วันนะครับของลูกค้าครับ2คันนะครับคันหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยกำลังเดินระบบไฟอยู่ครับ พร้อมส่งงานลูกค้านะครับนี่ test ระบบ test เช็ครั่วเช็คอะไรนะครับระบบเราเป็นถอด service ง่ายนะครับ แบบถอดประกอบครับ บอลใช้บอลวาล์วนะครับปิดเปิดง่าย ไม่มีสุญญากาศนะครับดูดน้ำสะดวกครับ ถ้าเป็นใช้ประตูน้ำมันดูดน้ำไม่ค่อยสะดวกนะครับของเราใช้บอลวาล์ว3 นิ้วทองเหลืองนะครับ อันนี้ชี้แจงนะครับนี่ลูกค้าสั่งให้เจาะนะครับเจาะเพื่อใส่วาล์วเพื่อเขาจะใช้เครื่องจักรนะครับเครื่องจักรกล หนักนะครับ <laughs> บางคนก็สงสัยถามงานเราติดสะท้อนแสงมีสเปรย์บาร์ให้เรียบร้อยนะครับรอบคันนะครับสะท้อนแสง นี่ครับ ขอบคุณลูกค้าสอบูทองนะครับนี่คันนี้เป็นคันที่3แล้วนะครับ เดือนที่แล้วไปคันหนึ่งเดือนนี้2คันครับขอบคุณมากครับ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือจะมาคุยกันเองที่เบอร์โทรศัพท์ 081-4260187 นะครับ เรามีหลายไซส์นะครับ6 ล้อ 10 ล้อรถกระบะ เรารับทำหลายไซส์ครับ ลูกค้ามาแต่หัวก็ซีนี่รถ10 ล้อนี่ราคาไม่ถึง ถูกมากครับเบ็ดเสร็จอยู่ แล้วแต่งบลูกค้านะครับนี่คันนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ แล้วแต่งบลูกค้าครับถ้าลูกค้าจะเอาแบบไหนเราคุยกันได้ครับ นี่งานสวยๆเลยครับ5 นาที 5 นาทีผ่านไปครับ เครื่องเราเดินเบานะ เดินนิ่มๆไม่ต้องเร่งครับไม่ต้องเร่งมาก บางที่ทดรอบไม่ได้นี่ เร่งเยอะนะครับ ปัญหาก็พวกระบบเกียร์ระบบ สายพานระบบอะไรไม่ได้ครับของพวกเราเป็นระบบเกียร์ทดนะครับ นี่ถ่ายให้เห็นเลยนะครับ งานเป็นงานเพลาชนกันครับ งานเนียนครับ น่าจะใกล้เต็มแล้วครับ ผ่านมา6 นาทีแล้วนะครับ อีกไม่น่าเกิน5 นาทีน่าจะเต็ม ร้านเราสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีถังน้ำมันเยอะๆหน่อย ร้านมีอยู่2ฝั่งแล้วครับฝั่งโน้นก็ใช่นะครับ ขาเข้าขาออกเลยนะครับกม59มาไม่ถูกก็เบอร์โทรศัพท์ 081-426-0187 นะครับ นี่นิ่มๆเลยครับไม่ได้เร่งเครื่องเลยครับ โอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ